สวัสดีครับกรอ,อบสวัสดีครับโอ๊ตเชียงใหม่ซีเอ็มวอร์เรนตี้ทุเดย์ไอวอร์ดวิลเล่ชีเอฟเซนส์เดอะชานเอลส์คู่หูสุต้าเดคอัลเซอร์เรโมนี่เซอร์เรเบชันฟอร์เด็มเออ 10,000and23,000subscribeandthe ที่ยีไทยแดนสไตรบูฟูไทยสไต แคสซรเบรีวดี้ารอรูบอยจะได้เก็บตทิชเ่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องคอยลำด้วยนะครับอยากจะตีค้องร้องป่าเดี๋ยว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 ลอน้อคอย ขับรถขับรถเป็นด้วยเหรอเ็นเอาดวนดวนลูกนี้นะครับอย่าใยไกรแซงนะลูกชวว e b ว y to be อเฟองนเกาะนักีฟองนะครับครับผมขอสอบถามนะครมาลำเรื่องในโอกาสหนไรอ๋อพอดี ทางที่สู้ได้บอกว่าถ้ายอดครบ5,000ครับจะมาล้ำยอดครบ1นึ่งครับนะคโอ้โหว้าวรอบผม5,000สองรอบแล้วในพิธีกาสล้ำสองรอบล้ำสองรอบนะครับอ่าโอเคครับตอนแรกผมว่าจะล้าล่วงหน้าอีก2องหนึ่งครับอา been ป็น interview ท้อว่าไงครับ make interview ซีน่าจะมาล้ำด้วยกันนะครับพี่ อาทิตย์นะครับก็ได้สัมภาษณ์คุณหมูสุตานะครับล้ำฉลองครบ5,000ซับและ1,000งซับในดับเบิ้ลดับเบิ้ลดับเบิ้ลเลยเดี๋ยวมก็มาล้ำด้วยกันได้ครับครับล้ำเลยเมื่อวานก็ล้ำเอาไว้2,000มซับเดี๋ยวมาล้ำเลยเดินเดินดินวันนี้จะไปไหว้พระนะครับแล้วก็สวดมนต์ ที่วัดก่อนไหว้พระวัดที่อยู่อนนีส่วนบนนะครับและทางเหล้านิดนึงนะครั่าแค่เอะทักทายกับพี่นายสมเกียรติปรีมินัทนะครับพี่อ้อมด้วยพี่อ้อมด้วยไม่กินข่าวแว้วๆอ่ะครับผม ไปเรียกด้วยคราวหน้าคราวหน้าต้องพูดดังๆเขาจะได้ไม่ได้ยินแว่วๆเราจะได้ยินชัดเจนไปเรียกด้วยแล้วก็รอด้วยเข้าใจไหมวันนี้น้องมนต์นเนาะนะครับน้องมนต์อาชีกราด้วยน้องมนต์ลูกคุณผลป้าแตดนะครับน่ารักมากนะครับือถ้านอนโรงแรมอคือที่อ้อมเขาคือบ้านของหอเขาจะได้ไม่ต้องไปส่งที่อ้อมน้องมนต์เดี๋ยวไว้วัหลังอ่์โอ๊ตค่อยสัมภาษณ์เนาะ วันนี้น้องยังไม่รู้จักโอ๊ตก็เลยเก็บตัวไว้ก่อดน้องจอยอ๋อพี่ชิดสกุลจะเป็นนวลไก่เนี่ยมาพี่โอ๊ตมาลำด้วยกันเราแต่งตัวไม่เรียบร้อยไม่ได้เราไม่หมดแล้วดิแต่งตัวเป็นเสื้อแขนกุดเลย Next time h e n y o u got 20 subscribe ขอบคุณพี่ชิดมาได้ได้ยินแว่วๆว่าพี่ชิดอยากลำด้วยอ๋อแล้วแล้วแล้ว อยากใะซพชิดอะไรเลยครับจะเาไปจะบอกไม่าไ่ได้ในช่องพีชิตนะครับอยากให้พีชิดนำได้กดหนึ่งนับถึงสิบคนหนึ่งแสนครับหนึ่งแสนเรยังไม่ครบแสนยังไม่ครบแสนตอนนี้ก็ขาดแค่สิบเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยาล้วจะเอาอะไรรำไมอยังรำเสรลอยรอเดี๋ยวรอรับสรแล้วครับผมเดีอยรอรออีกคนนึงนะครับน้องพลอย 哎。 นาคารุ่มจูให้เกื้อนุนนำสงบุญธ่าลากระทบอยู่กกงกอลูกลานปูทำจงเมตตาประคองคุ้มครองพระนาด้วยเทพเ,เทวาใไอม,มาบันโด ເຮົາເອີຍໃສ່ຄົນດັກຄູ່ຄົນເຮົยເອີຍຢຸດໂລລະ 好。 สนโนละแม่นซอยอยู่บ่สู้คุ้มนั่นละแม่นโดมดังหมอลำสายทำปูเอ้ยหมอลำสายทำปูเอ้ยปูเอ้ยละปูเอ้ยปูเอ้ยยอ nó là men thuốc cang, ngân lang là men lún tình, đuổi xin đuổi thăm nam đưa, đuổi xin là đuổi thắm nam đưa, nam đưa là nam đưa nam đưa